สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับประทานอาหารแซ่บๆ นะครับ อาหารอีสานบ้านเฮาแซ่บอีหลีครับ มีลาบน้ำตก มีส้มตำเยอะแยะเลยครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะเห็นคนเงียบหน่อยจะแวะมาครับ ปกติคนก็เยอะ ทักทายเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ทานอาหารร่วมกันนะครับ แกงอ่อมก็มีครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆ ร้านนะครับ เพราะว่าอันนี้จะอยู่ติดกับแม่น้ำป่าสักครับ น้ำกำลังไหลเชี่ยวครับ แต่ช่วงนี้น้ำลดแล้วนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศหน้าร้านเขานะครับ จะเป็นร้านประจำของผมแต่ก่อนครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มา ตั้งแต่เป็นปีแล้วครับ ตั้งแต่เกิดโควิดมาไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน วันนี้ขี่รถผ่านเห็นร้านเงียบๆ ก็เลยแวะเข้ามาครับ จัดบรรยากาศทำเป็นซุ้มทำเป็นอะไรอย่างดีเลย นี่ก็จะเป็นคลองย่อยนะ เป็นแม่น้ำติด แล้วก็ข้างร้านก็จะเป็นสะพานถนนหนทางนะ เมื่อกี้ผมแอบไปเห็นรอยพ่อค้าแม่ค้าหรือเด็กๆ จะทำเบ็ดตกปลาอยู่นะ ไม่รู้เขาได้หรือเปล่า บรรยากาศข้างแม่น้ำนะ เย็นสบายดีนะ เสียงน้ำไหลผ่าน แต่อันนี้ผมปิดเสียงน้ำไว้นะครับ นี่ไงครับ คันเบ็ด มีบันไดลงไปเล่นด้วย <laughs> นี่น้ำยุบลงไปแล้วครับ กำลังนั่งรออาหารนะ นั่งสั่งอาหาร ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีมีสุขทุกท่านครับผม